สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรถนะ ก็หลังจากที่ช่วงนี้ผมตกงานนะ ตกงานมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็อยู่บ้านแล้วก็ หาอะไรทำเรื่อยเปื่อยไปนะ ทั้งแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือว่าอื่นๆเงี้ย ก็ รู้สึกพอมันผ่านไประยะหนึ่งอ่ะ มันเกิดความแบบน่าเบื่อนะ อยู่บ้านเดินห้าง วนเวียนออกกำลังกายอยู่เงี้ย ก็เลย คิดว่า อยากลองหาอะไรทำเล่นๆดูที่แบบ ได้มีการคุยกับคนบ้างอะไรเงี้ย ก็เลย ลองที่จะมาขับ Bolt นะครับ ขับ Bolt ก็คือการ เป็นคนขับ แล้วก็เรียกผ่านแอปเนี่ยแหละ ก็เลยลองสมัครไป ซึ่งมัน พอเขาอนุมัติเสร็จปุ๊บ ก็ มาขับกันนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะลองดูนะว่า มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าในการขับ Bolt ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันให้เต็มก่อนนะ แล้วก็ ลองขับสัก 4-5 ชั่วโมงนะ เราค่อยมาคำนวณดูว่าความคุ้มค่ามันมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันจะขาดทุน <laughs> นะครับ ยังไงก็ไปติดตามได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มนะกำลังเติมน้ำมัน นี่ เติมให้เต็มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากัน โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ set up ระบบก่อนนะ ก็ เข้าแอป Bolt Driver นะ แล้วก็ กดออนไลน์ตรงนี้มันก็จะรอรับงานได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอติดตั้งมันก่อน เดี๋ยวผมจะออนไลน์นะ แล้วก็รับงานกัน โอเค รอดู ตอนนี้ 9:44 จะได้งานตอนกี่โมง อ๋อมาละ อันนี้ไปไหนอะรัชดาเหรอ โอเค ไปรับ 2.2 กิโลนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอขับรถไปก่อน งานแรกนะครับ
A few moments later.
ก็เรียบร้อยนะครับ ลูกค้ารายแรก เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย ก็คือ มาส่งปุ๊บนะ เขาอะ จ่ายแบงค์พัน แล้วผมก็ไม่มีทอนนะ ค่าโดยสารมัน158 บาทใช่ไหม ไม่มีทอนเราทำยังไง ก็ จะให้เขาโอนเขาก็บอกว่าไม่มีโอน แล้ว พอไม่มีโอนผมก็บอกว่างั้นเดี๋ยว ทอนเป็นโอนให้แล้วกันเขาก็บอกไม่มีบัญชี <laughs> ทีนี้ ก็งงว่าเอ๊ะ ไม่มีบัญชีเหรอทั้งสองคนเลยเหรออะไรเงี้ยถามไปถามมาก็คือเขาเป็นคนไทยใหญ่นะก็คือ อารมณ์ประมาณว่าไม่ใช่คนไทยนั่นเอง ก็ ไม่รู้ทำไงก็เลยปักหมุดไปที่เซเว่นใกล้ๆให้เขาไปแตกตังค์ ก็มาจอดให้เขาแตกตังค์ดีนะเขามาสองคนก็ให้เขาอยู่ข้างบนรถคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งไปแตกตังค์ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับงานแรกเดี๋ยวไปดูกันว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงนะ งานแรกก็158 บาท เรียบร้อย confirm นะครับ แล้ว ผมก็จะ ออนไลน์ต่อเลย ปึ๊บ รอรับงานต่อไป มาแล้ว งานนี้ไป Terminal 2ดอนเมืองเหรอ ดอนเมืองไกลไปอ่ะผม ไม่ไปแล้วกัน รออีกแป๊บหนึ่ง ขอโทษนะ <laughs> ขอวิ่งในเมืองก่อน อ้าวอันนี้ไปใกล้ๆ ไป ไปครับ
A few moments later.
เรียบร้อยไปอีกงานนึงครับงานนี้ใกล้ๆ <coughs> เขาเรียกมาปากซอย <laughs> ก็ งานเมื่อกี้ ผู้โดยสารจ่าย54แต่เขาจ่ายมา55เป็นเงินสด ก็โอเค แล้วก็มันมีงานรับต่อนะแต่ผมไม่ได้ ปิดไว้ก็เลย กะว่าจะมาหยุดอัดคลิปก็เลยต้องปฏิเสธไป2งาน โอเค เรา จะออนไลน์กันต่อ <coughs> ดูครับว่าจะมี ไปที่ไหนต่อ นานเลยทีนี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะรอไม่เกิน5นาที10นาทีก็น่าจะมีเด้งมาบ้างนะ เอามาแล้วไปไหนอ่ะ อ้าวสวนสยามใกล้บ้านเราไปดิ โอเคเดี๋ยวไปรับผู้โดยสารก่อนนะ700 เมตรเองเจอกัน
A few moments later.
ถึงสวนสยามเรียบร้อยแล้ว ก็ เมื่อกี้ก็ได้มาเท่าไหร่นะไปดูสิ เชีย ได้มา100จริงๆ220เนาะเขาใส่ส่วนลดก็คือ เขาจ่ายเงินสด187แต่ว่าเมื่อกี้เขา ไม่มีตังค์เศษอีกแล้วนะ ทำให้ เราต้อง ลดราคาให้เขานะเขามีแค่182ก็ลดไป5บาทนะครับ เป็นไงล่ะ ขับ Bolt แบบใจดีมาก <laughs> ยอดรวมวันนี้ได้3เที่ยวได้445แล้วนะยังไม่หักค่าทุกอย่างนะ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปสรุปกัน ไหนๆก็ มาสวนสยามแล้วนะ จะไม่เข้าไปก็กระไรอยู่ เดี๋ยวขอไป เข้าห้องน้ำทีหนึ่งแล้วกัน <laughs> โอเค จอดรถไว้นะ แล้วก็ มาเดินเล่นมาเดินเล่นการขับ Bolt คือการท่องเที่ยว ผมก็ เอ้ยในนี้ มีโซนสัตว์ป่าด้วยอะ <laughs> เข้าไปจะเป็นยังไงนะ ว้าวได้ feel สวนสนุกเหมือนกันนะเนี่ยสวนสยาม เราจะมา ขออนุญาตใช้ห้องน้ำกันนะ ค่าพาผู้โดยสารมาให้เขานะ อ๋อ มี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีรถไฟด้วย ไปเดินเล่นเดินเล่น มารีวิวสวนสยามให้ทุกคนดูนะว่าล่าสุดเป็นไง อันนี้วันพุธนะ เฮ้ยดูดีเชียว ได้ feel แบบว่า สวนสนุกระดับโลกอยู่นะ เดี๋ยวขอลองเดินเดิน ชมชมก่อน เผื่อมีน้ำเนิ้มขายซื้อน้ำซะหน่อย น้ำเท่าไหร่อ่ะ นี่มีน้ำขาย แล้วก็ ทางเข้าอยู่ทางนี้ มีร้านอาหารนะ ซื้อตั๋วตรงนู้นนะ ในร่มนั่นแหละ แล้วก็ เข้าไปเล่นได้เลย โอ้ตรงนี้เขาทำใหญ่เหมือนกันนะ ดูดิ ตรงนี้มี food court บุฟเฟ่ได้เหรอ อ๋อ น่าสนใจนะ ใครว่างๆก็มา ใครว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะสวนสยามเขาทำใหม่ น่าจะดีใช้ได้เลย แต่เงียบเหงามากเลย ก็ช่วยๆกันหน่อย <laughs> นะ เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนว่าเท่าไหร่ ไม่มีน้ำเปล่า มีน้ำเปล่าไหมครับ
ด้านล่างเลยค่ะขวดสีม่วงอะค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
15 บาทค่ะ
15 บาท มาซื้อน้ำไม่เฉย แวะส่งคน <laughs> ได้มาแล้วนะน้ำเปล่า เฮ้ย เป็นน้ำเปล่าของสวนสยามเลยนะไปดิ <laughs> เนี่ยแหละ ช่อง SalaryManTravel ต้อง travel บ้าง มันทำงานอย่างเดียวได้ไง เนาะ <laughs> โอเค สวยนะดิ เรียบร้อย เดี๋ยวไปรับงานต่อแล้วครับ โอเค เจอกันในรถนะ เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ <laughs> แถวนี้จะมีงานหรือเปล่า มันเป็นแบบชานเมืองนิดนึงนะ ไม่น่ามีใครที่แบบว่า เฮ้ย น้องคนนี้เปล่า น้องคนนี้ยืนเรียกรถอยู่ หรือเปล่า <laughs> น้องคนนี้เสื้อขาวยืนถือมือถือแล้วก็เรียกรถอยู่ ขับไป3เที่ยว ก็ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยนะ มันเป็นเหมือนขับรถเล่นมากกว่านะ นี่เป็นข้อสังเกตนะ คือถ้าวิ่งมาชานเมืองเนี่ย แล้วมันไม่มีงาน ไปต่อ ก็อาจจะ เสียค่าน้ำมันวิ่งฟรีเข้าไปในเมืองนะ เที่ยงพอดีด้วย เงียบกริบ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เที่ยง 13 นาที เดี๋ยวทักเที่ยง 23 ถ้ายังไม่มีงานนะ ก็จะ ขับ เข้าเมืองไป เนาะ น้องคนนี้เขาเรียกแท็กซี่นะ แท็กซี่มารับ น่าจะเรียกผ่านแอป เที่ยง 20แล้ว ผมคิดว่าไม่น่ามีคนนะแถวเนี้ย ก็เดี๋ยวจะขับไปในเมืองนะ แล้วก็เปิดไว้ด้วย ถ้ามันมีคนเรียกก็เดี๋ยว กดรับแล้วเดี๋ยวจะมาอัดต่อให้ดูนะ ถึงตรง เอาวงแหวนบางเขาเรียกอะไร แยกมอเตอร์เวย์นะ มีนบุรี บางกะปิ ไปต่อ ทุกคนได้งานแล้ว ไปรับที่เสรีไทยซอย2แล้วก็คราวนี้เข้าเมืองเลย สยามดิสคัฟเวอรี่นะ <laughs> โอเค คิดว่าจะได้กลับบ้านอยู่แล้วเชียว ไป สยามดิสก็สยามดิส เจอกันครับ
A few moments later.
เรียบร้อยครับ ส่ง คนที่สยามเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้มา 17 กิโลนะ ได้มา 208 บาท อันนี้ผู้โดยสารชำระเต็มๆ แล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ลานจอดรถ <laughs> ลานจอดรถมาบุญครองนะ เดี๋ยวจะ ออกไปกินข้าวสักนิดนึง ไม่รู้ว่ามันเสีย ค่าจอดรถอะไรยังไงนะ แต่คิดว่าแถวนี้ก็น่าจะแพงอยู่อะไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วไปเดินเล่นกัน ไม่ได้มานานเลยนะมาบุญครอง เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง มีชาวต่างชาติประมาณ 50% ได้ ไม่มีดองกี้ นี่อะไรอ่ะ น่าสนใจนะเนี่ย <laughs> อิซาคายะ ไม่ได้มานานเลย มีชินคันเซ็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ออกมาเดินตรงส่วนนี้หน่อย ตรงจุด viewpoint ที่ ทุกคนชอบกัน มันมีหน้าจอโฆษณา LT ตรงนี้ <laughs> โอเค ไปหาข้าวกินก่อน อ๋อ นี่ที่ไทยก็มีนะสุกิยะ แต่ราคาอาจจะ ราคาโอเคไหมเฮ้ย ก็โอเคนะ ไปกินสุกิยะดีกว่าไหม เอาไปสุกิยะ ข้าวหน้าเนื้อย่างไป สแกนสั่งอาหารนะ มาดูกันว่า มีเมนูอะไรบ้าง ข้าวหน้าเนื้อมา นี่106เอ้ยเอาแบบมีต้นหอมด้วย โอเค ขนาด ปกติขนาดใหญ่ หิวอ่ะเอาขนาดใหญ่ไปเลย แล้วก็ มีซุปด้วยเหรอ เอาซุปกับผักดองไหม ซุปกับผักดองแล้วกัน ซุปมิโซะ เพิ่มลงตะกร้า แล้วก็ เดี๋ยวขอเครื่องดื่ม เฮ้ยอยากกินน้ำมะนาวเอาน้ำมะนาวด้วย ใหญ่ไปเลย โอเค สั่งแล้วนะ อาหารมาแล้วนะครับ นี่มาดูว่ามีอะไรบ้าง ทำไมมุมมันไม่ค่อยดีเลยจัดมุมกันนะ ขอบคุณครับ นี่คืออาหารกลางวันเรา แล้วก็น้ำเลมอนเนด ขออนุญาตไปทานก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับ หิวมากวันนี้ เยี่ยงเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ <coughs> ได้นี่มากินแล้วได้สิทธิ์จับ กาชาปองด้วยนะ ได้เป็นสมุดพกมา เดี๋ยว จะไป รับงานแล้วก็ คิดว่าน่าจะ กลับแล้วมั้งวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยว จะมี นัดฟิตเนส ไม่ใช่นัดฟิตเนส <laughs> มี ต้องไปฟิตเนสนะ ตอน4 โมงกว่าจะกลับถึงบ้านตอนนี้ บ่าย ประมาณบ่ายสิบ่ายกว่าๆไป2อะไรเงี้ยกว่าจะกลับถึงบ้านก็น่าจะอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ คิดว่า เฮ้ยทำไมมันไม่ตรงล่ะ <laughs> คิดว่า น่าจะ ประมาณแบบค่อยๆไปกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปตั้งหมุดแล้วก็กลับบ้านกัน เฮ้ยตรงนี้ที่มันอยู่ในคลิปใช่ไหม Escape Room อะ เนี่ยดูดิ ข้างใน ใครอยากตื่นเต้นก็มาเล่นกันได้นะ น่าสนใจ มีหลายอัน อ๋อ อยากมาเล่นก็มาโดนกันได้ <laughs> ลิฟต์ยังไม่มาเลยอ่ะ นี่รอลิฟต์ไปเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอเค ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ อย่างที่ พนักงานบอก <laughs> ยอดไม่ถึง เสียอีก30 บาท ก็รอ จ่ายสแกนจ่ายได้เลย โอเคนะ ตอนนี้ปักหมุดไปที่บ้านแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า มีเวลาอีกสักพักหนึ่ง ผมคิดว่าเหมือน GPS มันจะค้างอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว จะขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ เป็นทางกลับบ้านนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าเจองานก็มันน่าจะเด้งมาให้นะครับ เหมือนจะได้งานแล้วเขาก็ cancel ไปนะ อะไรนี้ ดูดิ cancel อ่ะ โอเค cancel ก็ cancel <laughs> รออีกแป๊บหนึ่ง ได้งานแล้วครับ เดี๋ยวไปรับ เขาอีก2 กิโล ก็ เดี๋ยว เจอกันที่นู่นเลย แถวๆบ้านนะ
A few moments later.
มาส่งผู้โดยสารอีกคนหนึ่งแล้วนะ จากในเมืองตรง MBK อ่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ แถวแถวโรงพยาบาลปิยเวชนะ แถวRCA แถวแถวนี้ เดี๋ยวจะ ลองวิ่งกลับบ้านแล้วก็เปิดโหมด ที่เป็นโหมดกลับบ้านนะ โอเค เมื่อกี้ก็ได้มา ประมาณ 122 บาท ตั้งชั่วโมงนึงเนี่ย คุ้มหรือเปล่าอันนี้ รถติดมาก ตั้งกลับบ้านนะ โอเค แล้วเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆ ระหว่างทางกลับบ้านแล้วกัน ถ้าเจอก็เดี๋ยวรับ นะครับ
A few moments later.
อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันที่เดิม หัวจ่ายเดิมด้วย แล้วก็น่าจะราคาเดิมนะวันเดียวกันนะ <laughs> ผมเติม 95 นะ ตอนนี้ 95 มันราคา 32.6 บาท 91 32.23 บาท ก็รถคันนี้เติม 95 เนาะ เดี๋ยวรอเติมน้ำมันเต็ม แล้วดูว่าราคาเท่าไหร่นะ เพื่อไปหักลบเป็น ต้นทุนของเรานะครับ คราวนี้ก็ กลับมาที่บ้านแล้วนะ เดี๋ยว ได้เวลาไปฟิตเนสแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ฟังหลังฟิตเนสนะ แล้วเจอกันครับ
A few moments later.
ก็ กลับมาจากฟิตเนสแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายกัน สรุปก็คือวิ่งไป118 กิโลนะครับ เสียค่าน้ำมันไป 280 บาท ตกกิโลเมตรละ 2.38 บาท ค่าคอมมิชชั่นของแอปวิ่งนะเขาคิดอยู่ที่แอปนี้เขาคิดอยู่ที่ประมาณ 15% วันนี้วิ่งไปได้รายได้มาที่ 775 บาท แล้วก็เขาหักไป 121.48 บาท ถ้าหักตรงๆเนี่ย เราจะ มีกำไรอยู่ที่ 373.52 บาท แต่ว่า เรายังไม่ได้คิดค่ารถหรือค่าเสื่อมรถนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกแจงเป็นรายละเอียดให้มันเป็นค่าเสื่อม per กิโลเมตรแล้วกัน ค่าเสื่อมรถก็จะเอามาหาร สมมุติว่าเราขับต่อวันอยู่ที่ประมาณที่ 120 กิโลเมตร 20 วันต่อเดือน ปีนึงเนี่ยเราจะขับอยู่ที่ 28,800 เอาไปหารค่าเสื่อมต่อปี 2.911 ต่อกิโลนะ อันนี้คือค่าเสื่อมรถนะ ค่าเสื่อมก็คือค่ารถขายต่อ ราคาที่ซื้อแล้วราคาขายต่อไอ้ที่มันหายไปอ่ะต่อปีมันคือเท่าไหร่อะไรเงี้ย ต่อมา ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องก็เอาไปหารตัวกิโลเมตรได้เลยนะ ก็จะตก 0.36 ค่าประกันก็เอาไปหารกิโลที่ขับได้ต่อปีนะ ก็ตกอยู่ที่ 0.56 ทะเบียนและพรบอยู่ที่ 0.06 แบตอยู่ที่ 0.03 บาท ยางก็จะอยู่ที่ 0.2 บาท แล้วก็น้ำมันเกียร์อยู่ที่ 0.08 บาท ต่อกิโล ค่าล้างรถก็ 0.08 บาทต่อกิโล สรุปนะครับ หลังจากที่ผมคิดทุกอย่างเป็นกิโลแล้วเนี่ย มาดูสัดส่วนนะครับ ค่าเสื่อมรถเนี่ยอยู่ที่ 68.08% เลยนะ รองลงมาก็จะเป็นค่าประกัน 12.99 ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องนะ 8.35% ค่ายาง 4.68% ค่าล้างรถ 1.95% รองลงมา น้ำมันเกียร์ 1.75% นะครับ ทะเบียนพรบ 1.38% แบต 0.81% นะครับ ทีนี้รวมทั้งหมดทั้งสิ้น ค่าเสื่อมนะครับ 4.28 บาทต่อกิโลนะ 4.28 บาทไปคูณกิโลวันนี้เท่ากับ 505.04 ถ้าบวกค่าบำรุงรักษาเข้าไปเนี่ย ลบ 131.52 บาทนะ ขาดทุนนะครับ จริงๆแล้วขาดทุนนะ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ ในกรณีที่เราวิ่งอยู่แค่ 120 กิโลเมตรต่อวันนะ ค่าเสื่อมมันก็จะมากขึ้นนะ ไปตามสัดส่วนที่มันเป็นฟิกต่อปีนะ อย่างเช่นค่าประกันที่ผมวิ่งวันนี้ มันเป็นวิ่งเปล่าไปประมาณสัก 10% 20% ถ้าเกิดว่าอยากได้กำไรนะ 1 ก็คืออย่าวิ่งรถเปล่าบ่อย แล้วก็รับงานให้มันเยอะๆ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือค่าเชื้อเพลิงอ่ะเป็นสัดส่วน 50 กับค่าบำรุงรักษาค่าเสื่อมอีก 50 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากลดต้นทุนหลักอ่ะก็ไปลดค่าเชื้อเพลิงน่าจะดีนะ ถ้าเป็นพวกรถไฟฟ้าเงี้ยต้นทุนเขาน่าจะอยู่ 0.6 สรุปเลยนะครับ ถ้าเราลดต้นทุนด้านเชื้อเพลิงได้เนี่ยกำไรก็จะเพิ่มขึ้น ลองดูครับ รถที่ประหยัดน้ำมัน หรือว่าใช้รถไฟฟ้าวิ่ง รถไฟฟ้าราคาถูก แต่ก็อาจจะต้องเสี่ยงเรื่องค่าบำรุงรักษาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ลองดูดีๆ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วย ช่วงนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นท่องเที่ยวอย่างเดียวแล้ว อาจจะมีอย่างอื่นมาบ้าง เพราะว่าท่องเที่ยวมันบางทีมันก็ไปไม่ได้บ่อยนะ <laughs> ก็เลยลองทำอย่างอื่นดูบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ